สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เจอกันเหมือนเดิมวันนี้อยู่บ้านนะครับ ในบ้านมันจะทำอะไรเจ๊
ต้มจืดฟักกระดูกหมู
เพิ่นบอกว่าจะ
ล้าง ล้างผักชีรากผักชี
ทำอะไรนี่
ตำผักชี แล้วก็พริกไทย
พริกไทยกำลังตำนะครับต้มจืด ต้มจืดหมู ต้มจืดก็
จืดฟักกระดูกหมู
กระดูกหมูนะครับในฝัก กระดูกหมูคนบอกอ๋อฝัก ผักชี ปาด ทำหมดเลยนะ
ทำหมดเลยไปแจกพี่แจกน้อง
นี่แน่นอนใช่ปะ
แจกหลายๆคน
ปาด
ฟักแกะ
ซื้อมาจากไหน
ตลาดลุงเจริญ
ไปตลาดลุงเจริญมากเมื่อกี้นี่
ไปสาธุมา
ไปซาทูมานะครับเมื่อกี้นี่ ตลาดลุงเจริญ บ้านเกิดบ้านเก่าอยู่นั่นนะครับ ย้ายมาอยู่บางบอดินี่ ตัวนี้ก็ต้มน้ำนะครับ ต้มน้ำไว้แล้วจะต้มจืดฟัก อ๋อมาเดินมาชนกัน ที่นี่ก็จะตักอันนี้ไปใส่หม้อนะครับที่นี่
เก็บไอ้รากผักชีก็พริกไทย
รากผักชี กับพริกไทยไปใส่หม้อ
ผักชีพริกไทย ใส่หม้อ ไม่ไปวะ เห็นบ่
ตัวนี้รากผักชีนะครับกับพริกไทยนะครับเพิ่นเอามาลงหม้อ
ใส่หม้อ
สูตรสูตรสูตรเจร่อง แซ่บบ่ต้องห่วงเลยครับ อะไรตัวนั้น
อืมขนอ
ตัวนี้ก็เป็นขนอนะครับ
น่อหมูกระดูกหมูก็ต้องขนอหมู เสียบหลายก็ใส่หลาย
ขนอหมู อยากแซ่บหลายใส่หลายเพิ่นบอก
ใส่หลายก็เอาสักสามก้อนก็พอแหละ ให้มันแซ่บๆนัวๆ
ว่าเต็มหม้อเลยนะ บ่ทำเต็มหม้อเลยนะ
เอ้ยไปแจกพี่แจกน้องเขานำ
อ๋อโอ้สุดยอดนะครับ ตัวนี้ก็ขั้นตอนนะครับ
กระดูกหมู
กระดูกหมูนะครับ แม่บ้านมันก็หั่นกระดูกหมู ต้มให้คนเฒ่ากิน แจกพี่แจกน้องนำครับ
ยัง
เออหมูใส่นะครับที่นี่
น้ำเดือดก็คือบ่เอาน้ำเดือดไป
เออน้ำเดือดตัวนี้เอาหมูใส่เนาะ น้ำเดือดแล้วเพิ่นก็เอาหมูใส่นะครับที่นี่ ปาดมา สุดยอดสุดยอด สูตรเจร่องรับรองว่าครับแซ่บ
หมูประมาณ โลครึ่ง
โลครึ่งนี่ซื้อมา
กระดูกหมูประมาณโลครึ่ง
โลจักบาทนี่หมู
ร้อยเจ็ดสิบ
กระดูกหมูก็ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ ไปซื้อมาไกลพร้อมวันนี้สาลุงเจริญ สาธุนะครับ แต่เจ้าของผักอยู่บางบ่อ ที่นี่ก็ปอกฝักนะครับ ปอกฝัก
ออกเม็ดออก
บ้านมันก็ปอกเรียบร้อยนะครับที่นี่ก็เอาเม็ดออก
เม็ด
เอาเม็ดฟักออก หั่นตอนใหญ่บ่นี่
ประมาณนี้
หั่นนะครับที่นี่ อ๋อหั่นตอนใหญ่ปะนี่นะ
ต้มมันก็เปื่อยแล้ว
เห็นบ่
ต้มมันก็เปื่อย อันนี้ฟัก
ที่นี่ก็ได้เวลาเอาฟักลงนะครับ เดี๋ยวลองเอาฟักลงหม้อ
เอาใส่ เดี๋ยวมันกระเด็น เบาๆ
เริ่มเป็นจะแซ่บแล้วครับ เหลือยังที่นี่
ต้นหอมผักชี
สูตรนี้ก็สุดยอดนะครับ
แป๊บนึงต้นหอมผักชี
ต้นหอมผักชีเพิ่นก็สิว่า รอให้ ฟักมันสุกหน่อยหนึ่งนะครับจึงสิเอาหอมผักชีลง คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณเด้อครับที่เข้ามารับชมคลิป ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจน ร่ำร่ำรวยๆสวัสดีครับ